ปกติเตียงมันไม่ใช่สีนี้ อันนี้ก็ชัดเกิน ใช่ไหมทุกคน คิดเหมือนกันป่ะ ผ้าปูที่นอนน่ะ รอบเนี้ย ใช่ไหมคุณคาโรไลน์มันไม่ใช่สีนี้ ใช่สังเกต ไอ้เตียงเนี่ยจำได้เลย เชื่อผมทุกคนรอบเนี้ย น่ะเห็นไหม ใช่ไหมคุณสอน เออ <coughs> ไม่ยอมผิดแล้วทุกคนครับ ไม่ยอมให้ผิดละตอนเนี้ย จัดไปครับผมจัดไป ทักทายครับคุณเจมส์ มาเลยทุกคน ว้าย